กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน
กองทุนสร้างชุมชนวันนี้จะพาไปพบกับกองทุนหมู่บ้านที่จังหวัดสระแก้ว
กองทุนหมู่บ้านของเราสมาชิกของเราก็ส่วนมากจะประกอบอาชีพการเกษตรนะครับทำมันสำปะหลังถ้าเป็นส่วนใหญ่สมาชิกมาขอกู้ยืมเงินจากกองทุนหมู่บ้านไปเนี่ยจะสะดวกสบายกว่าที่จะไปกู้ข้างนอกแล้วก็ดอกผลจะถูกนะเราคิดอยู่ที่ 6% ไม่ยุ่งยากเหมือนกันไปทำเงินกู้ตามธนาคารต่างๆเอกสารไม่ยุ่งยากจะง่ายต่อสมาชิกแต่กองทุนหมู่บ้านของเราเนี่ยจะเน้นการออมเป็นหลักก็มีกิจกรรมออมดีมีรางวัลด้วยออมดีมีรางวัลหมายความว่าใครที่มียอดออมสูงสุดนะฮะเราจะจัดเป็น10 รางวัลทำที่ทำการร้านค้าประชารัฐในการนำปุ๋ยมาให้สมาชิกได้ไปต่อยอดในการทำการเกษตรให้ครบวงจรจะได้ไม่ต้องไปหาปุ๋ยข้างนอกที่มีราคาแพงซึ่งดอกผลที่ได้มาเนี่ยเราก็จะมาปันให้กับสมาชิกสวัสดิการต่างๆเราก็จะจัดสรรไว้อย่างเช่นเป็นสาธารณประโยชน์เป็นทุนการศึกษาแล้วก็สวัสดิการเกิดแก่เจ็บตายนะฮะก็จะจัดไว้เป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆแล้วก็จะมีสมทบกองทุนแล้วก็ประกันความเสี่ยงด้วยอยากให้รัฐมาสนับสนุนในการอย่างเช่นการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยจะทำอย่างไรให้ได้ผลผลิตสูงแล้วก็อยากจะให้เพิ่มทุนเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในหมู่บ้านโดยที่ไม่ต้องให้สมาชิกที่เหลือเนี่ยออกไปกู้เงินนอกระบบเข้ามาอยู่ในกองทุนหมู่บ้านเราได้ดูแลจะได้ไม่ต้องไปเป็นหนี้กองทุนนอกระบบครับเมื่อก่อนยังไม่มีกองทุนหมู่บ้านเนี่ยชาวบ้านจะไปกู้ยืมเงินของ ในหมู่บ้านเลยเรียกว่าเป็นเงินเถ้าแก่อาจจะไปเอาเป็นดอกข้าวเงินต้น100จะเสียดอกเบี้ยข้าว1ถังนะพอมีเงินกองทุนหมู่บ้านมาชาวบ้านก็เริ่มเข้ามาใช้บริการกับกองทุนหมู่บ้านพัฒนาขึ้นมีจนมีเงินขึ้นนะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขึ้นครับให้กับสมาชิกตามสโลแกนของกองทุนหมู่บ้านเราเลยว่าหมดหนี้มีเงินออมเนี่ยครับ ที่ตั้งไว้